สวัสดีครับผม พบกันอีกเช่นเคยนะครับ ผมบอย Sukjai Antique นะครับ วันนี้ก็จะมีพระกรุมานำเสนอนะครับ ซุ้มยอ น่าจะเป็นกรุเก่าๆเลยนี่700 ปีสบายๆ เพราะว่าสวยมากๆนะครับ เนื้อแกร่งมากสวยมากแร่ดอกมะขามเต็มอัตราศึกนะครับ เอามาให้ชมแล้วก็เช่าหากันไปใช้นะครับ เนื้อดินนะครับ เดี๋ยววันหน้าค่อยเอาเนื้อชินมาให้ดู แต่วันนี้เอาเนื้อดินมาให้ก่อนนะครับ ซุ้มยอสวยมากๆครับผม เดี๋ยวลองดูกันเลยนะครับไม่จะไม่เสียเวลา เพราะว่าพระจะสวยมากๆ เนื้อสวยนะครับฉ่ำสวยมาก สมบูรณ์นะครับ สวยแล้วก็สมบูรณ์มากๆ จะเปิดในราคาที่กันเองกันเองนะครับ เป็นหลักพันนะครับ ก็จะเปิดไว้ที่ประมาณสัก 3,000 ผมว่าน่าจะโอเคนะสำหรับพระ700 ปี ก็ถ้าเฉลี่ยแล้วปีนึงก็ไม่ถึง100เลย ครับเนี่ยห้าองค์นะครับ เป็นพระซุ้มยอสวยงามนะครับ ถ้าสนใจก็ติดต่อสอบถามหรือแอดไลน์เข้ามานะครับ แล้วก็ตามมีเบอร์โทรแล้วก็โทรเข้ามาคุยได้นะครับ วันนี้จะเปิดไว้ที่ 5 องค์นะครับผม ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ